เอาใจสายมู 9 สิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาในบ้าน ขอพรโชคลาภให้มีแต่สิ่งดีๆ สำหรับคนที่กำลังมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บูชาในบ้าน เพื่อช่วยเรื่องโชคลาภ เสริมดวงการงาน อยากสมหวังในรัก สุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัย วันนี้เราได้รวบรวมรายชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาในบ้านยอดนิยม พร้อมวิธีบูชา 1. พระพิฆเนศ พระพิฆเนศเป็นเทพในศาสนาฮินดู มีอีกชื่อว่าคชานนท์ ซึ่งเป็นโอรสของพระศิวะกับพระศรีมหาอุมาเทวี พระแม่ปารวตี ลักษณะคือมีกายเป็นมนุษย์ แต่มีเศียรเป็นช้าง ซึ่งใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยให้กิจการต่างๆ ประสบความสำเร็จ ทำมาค้าขายร่ำรวย โดยเฉพาะอาชีพด้านการแสดง ศิลปะ รวมทั้งมีความสำเร็จด้านอื่นๆ เช่น การเรียน การเงินและความรัก ปางที่คนนิยมบูชาได้แก่ ประทานพร ปางเสวยสุข หรือไสยนาถคเนศ ปางทรงตนตรี หรือคีตะคเนศ ปางห้าเศียร หรือปัญจมุขคเนศ และปางอ่านหรือเขียนหนังสือ หรือวิทยคเนศ 2. พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีเป็นเทพในศาสนาฮินดู เป็นชายาของพระนารายณ์หรือพระวิษณุ ถือกำเนิดมาจากฟองน้ำตอนเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤต โดยพระองค์นั่งมาบนดอกบัวและในมือถือดอกบัวด้วย พระแม่ลักษมีมีร่างอวตารทั้งหมด 8 แบบ หรือพระอัฏฐลักษมี 1. คชลักษมี ปางหลักประทานพรในทุกด้าน ทั้งด้านการงาน การเงินและความรัก 2. ธัญลักษมี ปางแห่งความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งในด้านการเกษตร คือพระแม่โพสพ 3. ธนลักษมี ปางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย และทรัพย์สมบัติ 4. อาทิลักษมี ปางแห่งความสำเร็จในการงาน 5. วิทยลักษมี หรืออิสวารยาลักษมี ปางแห่งสติปัญญา 6. วีระลักษมี ปางแห่งนักสู้ ให้โชคด้านอำนาจและชื่อเสียง 7. วิชัยยลักษมี หรือไทยลักษมี ปางแห่งชัยชนะและความสำเร็จ และ 8. สันทนลักษมี หรือสันตลักษมี ปางแห่งครอบครัวและขอพรด้านบุตร ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยให้หน้าที่การงานมั่นคง มีโชคลาภและสมหวังด้านความรัก 3. พระพรหม พระพรหมเป็นหนึ่งในสามมหาเทพ หรือที่รู้จักกันในนามว่าตรีมูรติ ประกอบด้วยพระนารายณ์ พระอิศวร และพระพรหม ที่ถือเป็นผู้สรรสร้างสรรพสิ่งในโลก รวมถึงสวรรค์และมนุษย์ และทรงมีสี่พระพักตร์เป็นดั่งสัญลักษณ์แทนทิศทั้งสี่ คือ เหนือ ใต้ ตะวันออก และตะวันตก มีสี่กรหรือมือ หรือหลายพระกร ถือศาสตราวุธได้แก่ ธารพระกร หรือไม้เท้า หม้อน้ำ คัมภีร์ และดอกบัว มีลูกประคำคล้องพระศอหรือคอ มีหงส์เป็นพาหนะ ใครที่บูชาเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเรียน การสอบ มีโชคลาภ ไม่มีโรคภัย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีบุตรสมดังตั้งใจ โชคดี สมหวังในความรัก 4. ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวร เป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อยู่ในฐานะอธิบดีแห่งอสูรหรือยักษ์ ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลโลกมนุษย์ ปกครองเหล่ายักษ์และภูตผีปีศาจ รวมถึงช่วยปกป้องพระพุทธศาสนา รูปลักษณ์มีสององค์ คือมีองค์เป็นยักษ์และมนุษย์ ใครที่บูชาเชื่อว่าจะมีโชคลาภทำมาค้าขายดี ร่ำรวยเงินทอง อายุยืนยาว ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ภยันตรายไม่แผ้วผ่าน 5. พญานาคราช พญานาคราชเป็นสัตว์กึ่งเทพ อยู่ในตระกูลงู แต่มีลักษณะใหญ่และมีหงอนสีทอง ตาสีแดง มีเกล็ดเหมือนปลา มีอิทธิฤทธิ์แปลงร่างเป็นมนุษย์ชายหรือหญิงได้ อยู่ในบาดาลหรือบนโลกมนุษย์ได้ ตามความเชื่อแตกต่างกันไปตามภูมิภาค แต่ลักษณะพื้นฐานที่เหมือนกัน สามารถแบ่งเป็นสี่ตระกูลได้แก่ พญานาคในตระกูลวิรูปักษ์หรือตระกูลสีทอง พญานาคในตระกูลเอราปถะหรือตระกูลสีเขียว พญานาคในตระกูลฉัพพยาปุตตะ หรือตระกูลสีรุ้ง และพญานาคในตระกูล กันหาโกตมะ หรือตระกูลสีดำ ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยสร้างอำนาจบารมี สามารถดลบันดาลโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง 6. เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพเจ้าตามความเชื่อในนิกายมหายาน มีหลากหลายตำนาน แต่ล้วนเกี่ยวกับเจ้าหญิงเมี่ยวซ่านทั้งนั้น โดยพระองค์เป็นธิดาของพระเจ้าเมี่ยวจวง ซึ่งบังคับให้อภิเษกแต่พระองค์ปฏิเสธ พระบิดาจึงให้ไปบวชเป็นภิกษุณี และตอนหลังสั่งให้แม่ทัพมาประหาร จึงจุติเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม ในขณะที่บางตำนานเล่าว่า พระบิดาตกนรกได้รับความทุกข์อย่างมาก เจ้าหญิงซึ่งบรรลุธรรมแล้ว จึงได้ไปโปรดพระบิดาในนรก และยอมเสียดวงตาและแขนทำให้พระบิดาเกิดใหม่เป็นวัว จึงเป็นสาเหตุที่ผู้คนที่บูชาเจ้าแม่กวนอิมไม่กินเนื้อวัว ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยเรื่องการงานเจริญก้าวหน้า การเงินคล่องตัว มีโอกาสพบความรัก มีโชคลาภ ปัญหาสุขภาพบรรเทาลง 7. ปี่เซียะ ปี่เซียะหรือไพยาว เป็นสัตว์มงคลของคนจีน มีลักษณะคล้ายสัตว์ 5 ชนิดรวมกัน ได้แก่สิงโต มังกร กวาง แมว และนก โดยมีเรื่องเล่าว่า ปี่เซียะทำผิดกฎสวรรค์ จึงถูกลงโทษให้กินแต่เงินและทอง พร้อมทั้งปิดรูทวารไม่ให้ถ่ายออก จึงทำให้ปี่เซียะกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ร่ำรวย เนื่องจากผู้คนเชื่อกันว่าเป็นการดูดซับเข้ากักทรัพย์ออก ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา เก็บทรัพย์สมบัติไม่ให้รั่วไหลทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง และดึงดูดโชคลาภเข้ามาในชีวิต 8. เทพเจ้าไฉสิงเอี้ย ไฉสิงเอี้ยหรือไคซิน เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภของคนจีน โดยมีความเชื่อว่าองค์เทพไฉสิงเอี้ยจะมายังโลกมนุษย์เพียงปีละหนึ่งครั้ง นั่นก็คือวันตรุษจีน จึงทำให้คนไทยเชื้อสายจีน จะตั้งโต๊ะหมู่บูชาองค์ไฉสิงเอี้ย เป็นองค์แรกของวันตรุษจีน ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ มีโชคลาภเงินทอง และมีความสุขสมหวัง 9. ฮกลกซิว ฮกลกซิว หรือฟุกลุกเซาเป็นเทพเจ้าจีน 3 องค์ ซึ่งอิงมาจากตำนานที่เล่าขานถึงบุคคลในอดีตของจีน ที่คนนับถือกันต่อมาจนถึงปัจจุบัน โดยฮกลกซิวเป็นวัตถุมงคลที่สื่อถึงความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และอายุยืน ซึ่งเทพทั้ง 3 องค์จะเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ดังนั้นจึงต้องบูชาให้ครบ ห้ามเลือกบูชาแค่องค์ใดองค์หนึ่ง ใครที่บูชาเชื่อว่าจะช่วยให้เจริญรุ่งเรือง มีความสุข และสุขภาพดี ใครอยากจะเสริมพลังมงคลให้กับชีวิตหรือครอบครัว ลองมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงกับความต้องการมาบูชาในบ้าน พร้อมขอพรด้วยบทสวดเพื่อให้สัมฤทธิผลกันเถอะ